วันนี้นะครับเราจะมาทำยำวุ้นเส้นกับยำมาม่า
เฮ้ย เราลืม
ลืมอะไร
ใส่หมูก่อนแล้วค่อยใส่
อ่ะ สวัสดีทุกคนครับผมวิงจาก Free Time โอเคครับทุกคนครับวันนี้เราจะมาทำ ทำอะไรวะ ทำยำวุ้นเส้นกับยำมาม่านะครับจริงๆอ่ะจะทำยำมาม่าแต่ว่าพี่เป้แช่วุ้นเส้นไปแล้วใช่เราก็เลยต้องทำสองอย่างก็วันนี้เป็นการเข้าครัวครั้งที่สองในช่องนะครับใครยังไม่ดูคลิปแรกที่เราทอดสเต็กไปตั้งแต่ชาติที่แล้วนะเดี๋ยวก็ขึ้นไว้ให้ตรงตัวไอนะแล้วก็ไปดูด้วยโอเคไปวันนี้นะครับเราจะมาทำยำวุ้นเส้นกับยำมาม่าไม่รู้จะรอดหรือเปล่าแต่ว่าทำแล้วก็ต้องกินนะครับโอเคไปดูกันเลยครับโอเคทุกคนครับของที่เราต้องเตรียมนะครับมีมาม่าหมูยอ ต้นหอมผักชีครับแล้วก็มะเขือเทศมะนาว อ่ากระเทียมเจียวหมูสับพริกถั่ว น้ำตาลทรายน้ำปลาแล้วก็วุ้นเส้นไปเราไปเริ่มทำกันเลยครับแต่อันดับแรกเราต้องต้มหมูก่อนใช่ไหมเราต้องไปต้มหมูก่อนครับไปต้มหมู
แล้วก็ลวกหมูยอ
ไปไป โอเค อันดับแรกที่เราจะใส่นะครับก็คือพริกเราทำมาม่าก่อนใช่ไหม
ใช่ทำมาม่าก่อน
อ่ะประมาณนี้แล้วก็ มันต้องใส่น้ำอันนี้ด้วยสักสองช้อน
น้ำหมู
ใช่น้ำแห่งความนัวอ่ะ
สักสามช้อน
อ่ะสามช้อนก็ได้ น้ำมีเยอะเหลือๆนะแล้วก็ ใส่อะไรต่อน้ำปลา แล้วก็กระเทียมน้ำกระเทียมเจียวใช่ไหม
น้ำกระเทียมดอง
เออกระเทียมเจียว เขาเรียกว่า หัดเข้าครัวน้ำกระเทียมเจียว ใส่เยอะไหมอ่ะไม่รู้
เราต้องกะเอาพอประมาณเราชอบแบบรสแบบ
ช่องเราไม่มีสูตรครับ
อร่อยแบบไหนก็อร่อยแบบนั้น
อือหือเนี่ยเค็มปีเนี่ยเนี่ย เนี่ยอันนี้ใส่เยอะไหม
เราต้องกะทุกอย่าง
แล้วก็ค่อยชิมพักเค็มปีนี่ก็ไม่เอานะ
สักช้อนน้ำกระเทียมสักช้อนหนึ่งก็พอดีแล้ว
อ่าแล้วก็
จะได้ไม่แบบ
มะนาวเอ้ยน้ำปลาเอ้ย
เอ้ยน้ำตาล
น้ำตาล อะไรวะเนี่ยเรียกถูกผิดไปหมดแล้ว อุ้ย
อีก
เราต้องใส่ผงนัวไหม
ไม่ใส่
ไม่ใส่ผงนัวเหรอ
สูตรพี่ไม่ใส่ผงนัว
โอเค นี่เป็นไง เดี๋ยวแค่นี้แหละกินได้แล้วไม่ต้องใส่แล้วกินแค่นี้เลย
อืมน่ากินมาก ถ้าใครชอบน้ำเยอะก็ใส่น้ำเยอะๆไปก่อนนะ
อ่าใช่แล้วก็ใส่
เส้น
มะนาว
เฮ้ย เราลืม
ลืมอะไร
ลืมลวกหมูยอจ้า
ไม่เป็นไรกินกินอย่างนี้ไปแหละไม่ต้องลวกหรอกมันสุกมาแล้ว What the fuck? ใครลวกหมูยอนะเออคงทำถูกก็แหละแต่เราลืมมันเราไม่ลวกหรอกใส่มะนาวไปสักซิ่งหนึ่งแล้วกัน หั่นดูดิ
เอาเม็ดออกก่อน เม็ดออกก่อน
หั่นมาเป็นโลใส่อันเดียว อืม นี่จ้าเป็นไง
เอามาเลยช้อน
สวยไหมทุกคนกินได้ ชิมครับ
ชิมแล้วดูจากสีหน้าก็คือ
อ๋อเผ็ด อุ้ยเผ็ดอ่ะ
อุ้ยนี่ใส่นิดเดียวเองนะ
จริง
แต่ตามรวมกันไงมันเผ็ด พี่ว่าห้ามใส่
เดี๋ยวกูใส่ผงนัวแล้วนะ
ครึ่งช้อนอ่ะ
อ้าวจริงเหรอ
อีก พอ
สักพักจบคลิปเบาหวาน
<laughs>
เรียบร้อยเบาหวานนะฮะ ไม่ แล้วตั้งชื่อรายการไหม ครัวไหม รายการครัวไหม รายการครัวไหมไหม คิดคิดสภาพตอนสวัสดีครับวันนี้รายการ
แต่เราไม่ทำไม่ เราแค่
ครัวไหม
หวานเกินแน่เลย
เผ็ดถ้าใส่พวกนี้เพิ่มอ่ะน่าจะช่วยลดเผ็ดได้บ้างนะ งานนี้ปรุงมั่วเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรวะ เออตามใจเหอะจะใส่อะไรก็ใส่อะ
จนกว่ามันจะอร่อย
อยาก อืมจนกว่าจะอร่อยอ่ะ มันทำกินเองนะขอชิมก่อนนะ วิว่าชิมไปชิมมาเนี่ยน้ำในนี้หมดแน่ๆเลย ไม่ไม่ไม่แค่นี้แหละพอแล้วมั้งเดี๋ยวใส่พวกเส้นพวกอะไรเดี๋ยวมันก็
ใช่ ใส่หมูก่อนแล้วค่อยใส่
อ่ะ โอ้เชี่ยพริกเข้าคอ ต่อไปเราจะใส่หมู
ครึ่งหนึ่ง
อ่าใส่ครึ่ง อ่าอุ้ย
อุ้ยระวัง <laughs>
ก็ หมูยอใช่ไหม ต้องใส่อันนี้ฝั่งขิง
ใช่หมูหมูยอ
ต้องใส่พวกนี้ให้หมดเลย
หมูยอก่อน
หมูยอ
ใส่หมูเราตั้งหลายคน
อ่านี่ครับ แต่ตอนแรกว่าจะทำไม่เผ็ดนะกินไปกินมาทำไมมันเผ็ดวะ นี่ครับ
ผักหมดเลยจ้า
หอม เดี๋ยวผักชีไว้โรยทีหลัง ทำไมเราไม่ใส่เส้นก่อนนะ เออไม่เป็นไรใส่เครื่องปรุงไปก่อนนี่แหละใส่ไปแล้ว
เส้นใส่ทีหลังก็ได้ คิดว่ามันจะได้เข้าน้ำ
การทำที่สะอาดนะครับเราต้องไม่ล้างมือโอ้ยหยอกหยอกล้างมือแล้วนะ
เดี๋ยวกรมอนามัยเข้านะ
เรียบร้อยนี่เป็นไง เชฟน่ากินเฉย น้องๆแล้วก็ใส่เส้นแล้วค่อยใส่ต้นหอมผักชีโรยนี่ฮะ
แล้วก็โรยถั่ว
เส้น นี่
ว้าว สีสันน่ากินมาก
นี่อันเนี้ย เฮ้ย professional บอกแล้ว
เอาหน้าตาดีไว้ก่อนนะคะ แต่ว่ารสชาติเป็นไงไม่รู้ ใส่ให้หมด
สวยงาม กำนี้
ใช่
โอเคทุกคนครับเสร็จแล้ว ไม่ เป็นไงน่ากินไหม มาเราจะเทลงจานเลยฮะมาใครสนใจนะครับทาง ไอ จี มาสั่งได้นะครับเดี๋ยวทำแล้วส่งแก๊ปไปให้
จานละร้อยก็พอเพราะว่าซื้อลูกค้าคงซื้อครั้งเดียว
<laughs> ใช่ เอากำไรครั้งเดียวโอเค ไปครับเกิดปัญหาทางเทคนิคนิดหน่อยครับมันเยอะเกินไปแล้วต้องมาเท
เปลี่ยนจานกระทันหัน
เปลี่ยนจานกระทันหัน โอ้โห อย่างเยอะเยอะมาก กูเยอะจริง โอ้โห โคตรเยอะ
อู้เยอะจริงอ่ะ
หมูยอเป็นโล นี่ครับทุกคน นี่เป็นจานแรกนะครับก็
แต่สีสันน่ากินมากโรยถั่ว
อีกจานหนึ่งเราจะทำเป็นยำ
โรยถั่ว
เออโรยถั่ว ลืมเกือบลืมถั่ว อีกจานหนึ่งเนี่ยเราจะทำเป็นยำวุ้นเส้นใช่เราจะทำเป็นยำวุ้นเส้นนะครับไปนี่ครับเสร็จแล้วหนึ่งจานไปเราไปทำยำวุ้นเส้นต่อเลยครับ
ไป
โอเคทุกคนครับต่อไปเราจะไปทำยำวุ้นเส้นต่อจริงๆอ่ะมันก็เหมือนกันแต่ว่าแค่นี้มันจะเผ็ดกว่าเพราะฉะนั้นเราจะเร่ง speed นะครับเพราะว่า
ใส่ช้อนหนึ่งไปก่อนถ้าไม่เผ็ดค่อยใส่
ไม่เผ็ดสำหรับพี่พลอยไม่เผ็ด
เผ็ดถ้าเผ็ดเกินมันไม่อร่อยเด้อ
จริงๆ นี่ครับเราใส่ไปเลย
ใส่ไปเลย
ประมาณนี้ก็พอก่อนมั้ง
ใช่
ไม่มีไงของพี่พลอยอันนี้ของพี่พลอยนะครับ
พักไว้ก่อน
จริงๆอ่ะอยากกินกับพี่พลอยนะแต่ผมไม่ค่อยกินเผ็ดเท่าไหร่ โอเคไปเราจะไปให้พี่พลอยชิมกันนะฮะว่าฝีมือเราเนี่ยใช้ได้หรือเปล่าโอเคไปให้พี่พลอยชิมกันเลยครับ
ส่งไหมคะ ลูกค้าอยู่ไหน
อร่อยไหม
อยู่บางบ่อสมุทรปราการส่งค่ะ แต่ว่า
เป็นไง
อ้าวร้านอยู่ไหนคะ
โอเคแล้ว
โอเคเป็นไง ฝีมือ
อันนี้สูตรเป้บอก
โอเคครับทุกคนครับก็วันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับถ้าใครอยากให้เข้าครัวเนี่ย ถ้ามี อี พี หน้าเนี่ยเราจะตั้งชื่อรายการถ้าใครอยากให้ทำอะไรสามารถคอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับก็ พี่พลอยก็ว่าตามนั้นเลยฮะเป็นไงบอกแล้วฝีมือโอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับใครที่ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ไว้ให้ช่อง freetime ของเราด้วยนะครับ ไว้เจอกันในวันที่คุณว่างและพวกเราว่างครับถ้าพวกเราไม่ว่างพวกเราก็จะไม่อัพคลิปเหมือนอาทิตย์ที่มันผ่านมาครับบางทีอาจจะมีเว้นอาทิตย์บ้างก็ก็มันไม่ว่างอ่ะโอเคไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับผม บ๊ายบาย